ข้อ 198 ก็ภิกษุผู้บำเพ็ญปัจจยสนิสิตศีล พึงเป็นดุจภาคิยนายะสังฆรักขิตะสามเณร ก็ภาคินายะสังฆรักขิตะสามเณรนั้นพิจารณาโดยชอบแล้วจึงฉัน ด้วยเหตุนั้นเธอจึงกล่าวว่า อุปัชฌายะกล่าวกะข้าพเจ้าผู้ฉันข้าวสาลีอันเย็นสนิทว่า สามเณรเธออย่าไม่สำรวมแล้วยังลิ้นของตนให้ไหม้เลย ข้าพเจ้าฟังคำของพระอุปัชฌายะแล้วได้ความสังเวชในครั้งนั้น นั่งเหนืออาสนะเดียวได้บรรลุพระอรหันต์แล้ว ข้าพเจ้านั้นมีความดำริบริบูรณ์เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญมีสภาอาสวะสุดสิ้น บัดนี้ภพใหม่ย่อมไม่มี พระสังฆรักขิตะเถระผู้เป็นลุงของสามเณรนั้นนั่นแลชื่อว่าอุปัชฌายะในคาถานั้น บทว่าสาลิกุรัง แปลว่าข้าวสาลี บทว่าสุนิพุตัง แปลว่าเย็นดี ท่านกล่าวว่าอสัญญโตดังนี้ หมายถึงการไม่พิจารณา เพราะฉะนั้นกุลบุตรแม้อื่นเมื่อปรารถนาความสิ้นสุดแห่งทุกข์ พิจารณาโดยแยบคายวงเล็บก่อน แล้วพึงบริโภคปัจจัยทั้งหลายแล อนาคาริยวินัยกล่าวคือจตุปาริสุทธิศีลย่อมชื่อว่าอันบรรพชิตผู้ทำศีลให้บริสุทธิ์ศึกษาดีแล้วอย่างนี้ดังพรรณนามาชนี้อนาคาริยวินัยนั้นสามารถจะนำแม้ผลอันเลิศมาแก่บรรพชิตนั้นดุจพระติสสะเถระผู้อยู่เงื้อมเขา เรื่องพระเถระนั้นพึงถือเอาจากคาถาวรรณนาในพรหมวรรคว่าอสังสัตถังคหัตเถหิเป็นต้นแล